ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชายคนนี้มาอีกแล้วค่ะคุณขาต้องบอกว่าใครที่กำลังเฝ้ารอ ของดีราคาจับต้องได้แล้วก็ที่สำคัญมาจากโรงงานนะคะ ผู้ชายคนนี้มารอแล้วค่ะ พี่ปอภาคภูมิสวัสดีค่
สวัสดีพี่เบนครับสวัสดีพี่ผู้ครับสวั
สวัสดีค
ะ
สดีแฟน่รายการช่องวันสามสิบเอ็ดและแฟนรายการคุยแซ่บโชว์
ะ
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงใครดูพี่ฝันดีฝันเด่นค้างไว้อยู่ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
จ้ะ
อืม
และผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้ครับนี่คือโปรครั้งสุดท้ายก่อนเราจะหยุดสงกรานต์ยาวๆ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นใครที่เปิดช่องวันเดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมเนาะช่วงสงกรานต์ผมเชื่อว่าหลายคนเตรียมตัวพักผ่อน
อืม
หลายคนเตรียมตัวเที่ยว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลายคนอาจไม่ได้เปิดทีวีวันนี้ผมเลยขออนุญาตครับเอาโปรช่วงเทศกาลสงกรานต์มาจัดล่วงหน้าวันนี้อังคารที่แปดเมษายนเก้า
ค่ะ
สิบ สิบเอ็ดอีกแค่สามวันเท่านั้นเองอาถาม
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งสองท่านเตรียมตัวเที่ยวสงกรานต์อะไรยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมแล้วล่ะกลับชลบุรีค่ะ
เตรียมแล้วเนาะเอาไปไหนกลับชลบุรี
กลับชลบุรีกลับบ้านบางแสนอืม
นี่เขาเล่นกันยาวไหมครับที่นั่น
ยาวเลยไปถึงพัทยานู่นนะคะใช
ไหลไปเรื่อยๆเลย
อ๋
่
อ่ะพี่เบ้นไปไหนครับ
ออยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนใช
สบายๆพักผ่อนนะแล้วผมเชื่อว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ต้องมีโปรแกรม
่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะอยู่บ้านพักผ่อนบางคนอาจจะกลับภูมิลำเนา
อืม
อืม
แต่วันนี้ขออนุญาตครับเอาโปรสงกรานต์ล่วงหน้าหยิบมาฝากแฟนรายการช่องวันก่อนแล้วแฟนรายการคุยแซ่บโชว์แล้วก็ใครที่ดูพี่ฝันดีฝันเด่นค้างไปอยู่เนาะอยากให้ลองนึกตัวเองเวลาถึงสงกรานต์แต่ละปีให้สังเกตตัวเองว่าอายุจะบวกอีกหนึ่งนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ทั้งอายุเรานะ
<chuckles> อุ๊ย <laughs> ค่ะ
และอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือผู้หลักผู้ใหญ่บวกอีกหนึ่งเวลาบวกอีกหนึ่งสิ่งที่มันตามมาคือศีรษะจรดปลายเท้ามันเสื่อมไปตามกาลเวลาแ
อื
ค่ะ
ม
ต่หนึ่งสิ่งที่มันเสื่อมแล้วมันเห็นผลและชัดเจนต่อการใช้ชีวิตมากที่สุดคือหัวเข่าเพราะอะไรครับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยตั้งแต่เกิดมาคือต้องใช้หัวเข่าในการพยุงในการเดินในการทำกิจวัตรประจำวันแต่ละอย่างทำมากทำน้อยแล้วแต่คนแต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเช่นขึ้นลงบันดงบันไดทรมานแปลว่าปัญหาเริ่มมีแล้วเนาะเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือบางคนโทษนะครับแค่เดินหรือยืนปกติยังปวดแปลว่าคุณก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อและหัวเข่า
อืม อืม
เวลาคนมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหัวเข่าจะนึกถึงแค่สองอย่างคือไม่งาดำก็คอลลาเจน
ค่ะ
วันนี้ผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนพอเราเป็นโรงงานเองขอส่วนประกอบขึ้นมาหน่อยครับนี่คือมิติใหม่ของการกินอาหารเสริมคือเราเอางาดำมา mix รวมกับคอลลาเจน
ค่ะ
อืม
งาดำช่วยเรื่องกระดูกข้อข้อต่อ
ค่ะ
และเราเลือกคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนประเภท type ทู type ทูช่วยอะไรครับดูแลหัวเข่าดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อกระดูกและพวกข้ออะไรต่างๆงาดำช่วย
ค่ะ อืม
และใครมีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่าโดยตรงคือคอลลาเจน type ทูช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ปกติหนึ่งกล่องครบขนาดนี้มีหกสิบเม็ดหรือหกสิบแคปซูลนะครับหนึ่งกล่องสามสิบเม็ดหรือสามสิบแคปซูลน่ะรับประทานได้หนึ่งเดือนเราขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
สองกล่องคือหกสิบเม็ดกินได้สองเดือนแบบเต็มๆเราขายอยู่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่คือราคาขายทั่วไปที่ไม่ใช่ช่วงสงกรานต์
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้ใครที่เปิดคุยแซบโชว์ดูพี่ฝันดีฝันเด่นค้างและเปิดช่องวันค้างมาอยู่วันนี้แปดเมษายนจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทผมไม่จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วน
อ
ค่ะ
หนึ่งพัน
ืม
บาทถ้วนและผมมีของแถมครับเบิกของแถมและวางไว้ตรงนี้เลยครับ
โอ้โฮ
วันนี้ใครที่ดูรายการคุยแซ่บ Show อยากให้โทรก่อนสักบ่ายสองกับอีกสิบห้านาที
ค่ะ
ยังพอเหลือเวลาให้โทรอยู่ผมจะให้งาดำเพิ่มกล่องที่สามกล่องที่สี่กล่องที่ห้าและกล่องที่หกเป็นหกกล่องช่วยเรื่องกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่ากินได้หกเดือนหรือครึ่งปีอะถามความรู้สึกพี่เบนซ์พี่ผู้ว่าถ้าเจอโปรนี้พันหนึ่งได้ถึงหกกล่องกินได้ครึ่งปีความรู้สึกทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยเวลาเจอพี่ปอไม่เคยผิดหวังเรื่องราคากับของแถมเลยคุณผู้ชมอันนี้
จริง
เนาะ
ยังช็อกอยู่ว่าให้เยอะมาก
ๆช็อกนะอ่ะ
คุ้มที่สุดจริง ๆ มาเจอพี่
ค่ะ
ถูกต้อง
ปอที่คุ้มที่สุด
ท่านผู้ชมเราให้แบบนี้ได้เพราะผมมาจากโรงงานเองอ่ะขอวิดีโอโรงงานขึ้นมาอวดแฟนรายการหน่อยถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองผมจะไม่มีสิทธิ์ทำราคาพันหนึ่งได้งาดำผสมคอลลาเจน
ค่ะ
type two ถึงหกกล่อง
ค่ะ
กินได้หกเดือนหรือว่าครึ่งปีเต็มๆผมแนะนำของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนโรงงานของเราเป็นมหาชนดังนั้นคุณมั่นใจคุณภาพได้และที่เราทำราคาแบบนี้ได้เพราะเป็นทุนจากโรงงานโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอ่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ขอวิดีโอโรงงานลงนิดนึงและเนื่องในโอกาสสงกรานต์ที่ผมบอกท่านผู้ชมแต่ต้นรายการแล้วว่านี่คือการขายโปรก่อนสงกรานต์ครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ก่อนเตรียมตัวหยุดยาว
อืม
ค่ะ
ผมจะมีของฝากให้กับแฟนรายการทุกสาย
อืม
ย้ำว่าทุกสายที่โทรเข้ามารายการขออนุญาตเบิกของฝากให้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะวันนี้แปดเมษายนและขออนุญาตกล้องจับมาที่ตัวผลิตภัณฑ์รังนกหน่อยครับพี่ผู้พี่เบนซ์ท่านผู้
อุ๊ย ค่ะ
ค่ะ
ชมวันนี้นะครับผมให้โทรก่อนบ่ายสองสิบห้านาทีใครโทรมาก่อนบ่ายสองสิบห้านาทีทุกสายจะได้รังนกแท้จากคอลเซ็นเตอร์ของผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เอาไปบำรุงร่างกายหนึ่งขวดเราขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่เราให้หกขวดคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อืม
โดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น
พี่ป
โอ้โ
คุ้ม
อ
ฮ
จริงๆแต่โปรนี้กติกานิดเดียวให้โทรก่อนบ่ายสองกับอีกสิบห้านาที
ค่ะ
ถามความรู้สึกเรื่องของแถมหน่อยว่าแถมฟรีหกขวดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบทำเซอร์ไพรส์กลางรายการนะพี่ปอตอนแรก
ชอบไม่ไม่เตรียมกันเลยไม่เตรียมกันเลย
ตอนแรกว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะวันนี้ให้รังนกอีก
ถูกต้องครับ
แล้วน้ำหนักเยอะด้วยนะ
เยอะด้วยอ่ะ
โอ้แล้วส่งฟรี
เออ
อุ้ย
ส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วยน้ำ
นั่นส่ง
ว้าย
หนักมันเยอะจริง
ฟรีอีกต่างหาก เอาตรง
ค่ะ
ๆ ถ้าไม่ใช่โรงงานนี้ทำไม่ได้เลย
ๆครับ ทำไม่ได้ทำไม่ได้แบบนี้อ่ะขอส่วนประกอบของรังนกมาหน่อยทำไมพี่เบนซ์ถึงทักว่าไม่ใช่โรงงานไม่สามารถแถมแบบนี้ได้
อืม อืม
นี่คือรังนกแท้ท่านผู้ชมเราจดแจ้งเป็นรังนกแท้นั้นส่วนประกอบหลักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรังนกแท้ดังนั้นคุณได้ประโยชน์เต็มๆคำ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคุณกินรังนกแท้ที่ถูกหลักมันช่วยอะไรครับบำรุงร่างกาย
ค่ะ
สังเกตเวลาเราหยิบรังนกไปฝากใครครับไปฝากผู้ป่วย
อืม ค่ะ
ดังนั้นคนร่างกายปกติกินร่างกายยิ่งแข็งแรง
อืม
คนสามวันดีสี่วันไข้กินเลยครับอยากให้ดูว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเจ็บออดออดแอดแอดสามวันดีสี่วันไข้ไม่กระปี้กระเป๋าไม่สดชื่นอยากให้ลองกินรังนกและของเราเป็นรังนกแท้ใส่นานะและคอลลาเจนเข้าไป
อ
ผมขออนุญาตืแถมทุกสายแต่ให้โทรก่อนบ่ายสองสิบห้านาทีหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกขวดเจ็ดร้ร้อยยี่สิบ
ม อุ๊ย
บาท หมดหน้าจอจ่ายพันหนึ่งบวกส่งฟรีอ่ะเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีผมจะพาพี่เบนซ์พี่ผู้ไปดูโปรพร้อมกันเนาะ
โอ้โฮ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นั้นใครพร้อมแล้วเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครดูพี่ฝันดีฝันเด่นและดูรายการค้างมาอยู่ผมย้ำเนาะหมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวเป็นโปรก่อนมหาสงกรานต์วันนี้แปดเมษายนรายการสดครับหมดหน้าจอจ่ายพันเดียวครับเอางาดำไปทั้งหมดหกกล่องกินได้หกเดือนครึ่งปีเต็มๆเนาะกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าโดยเฉพาะครับรังนกแท้บำรุงร่างกายสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงอีกหกขวดใหญ่หมดหน้าจอสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะงบ หนึ่งพัน บาทปกติเต็มที่ได้งาดำแค่สองกล่อง
ค่ะ
อืม
วันนี้ผมบวกให้อีกสี่กล่องเป็นหกกล่องครึ่งปีรังนกแท้บำรุงร่างกายนะครับเป็นรังนกเต็มๆคำอีกหกขวดใหญ่หมดหน้าจอสิบสองชิ้นแบงค์พันใบเดียวครับศูนย์
อืม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับผมเชื่อว่าหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่ฝากทีมงานค้างเพจโปรให้หน่อยเนาะช่วงที่หลายคนตัดสินใจฝากพี่ผู้กับพี่เบนซ์เชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่างบ หนึ่งพัน บาทได้ของถึงสิบสองชิ้นก่อนสงกรานต์มันคุ้มขนาดไหนครับอ่ะ
ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนกำลังรอโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องครับ
ของขวัญปีใหม่อันนี้เรียกว่าเหมาะที่สุด
ค่ะ
ถูกต้องครับที่สุดจริง
ที่สุดจริง ๆ แล้วคุ้มมากพันเดียว
ถูกต้อง
ๆพันเดียวหมดนั่นอ่ะพี่ผู้
คุณผู้ชมเวลาเราใช้เงินกับอย่างอื่นเราไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์หรือเปล่าแต่อันเนี้ย
ถูกต้อง
อืม
คุ้มมากได้ประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆ ตอนนี้การดูแลสุขภาพมาแรง
มาแรงเนาะ
อืม
เอาเถอะคุณผู้ชมเอาเถอะ
พันเดียวยังไงก็คุ้มพันเดียวงาดำหกรังนกอีกหกสิบสองชิ้นใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์
จริง
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีก่อนเปิดโปรอีกหนึ่งรอบให้ท่านผู้ชมดูโรงงานของเราตอกย้ำความมั่นใจเนาะเผื่อใครเพิ่งเปิดมาดูนี่คือการขึ้นรูปโรงงานครั้งที่สองครับผมมาในนามของโรงงานเองในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนนั้นมั่นใจคุณภาพได้ไม่ใช่โรงงานมาเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้ขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับอย่างท่านผู้ชมแบบนี้หมดหน้าจอจำง่ายๆว่าเราส่งฟรีและให้คุณจ่ายแค่พันเดียวงาดำหกกล่องรังนกอีกหกขวดงาดำช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อรังนกช่วยบำรุงร่างกายครับหมดหน้าจอสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวศูนย์
ค่ะ ครับ อืม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดผมมีของแถมเป็นคอลลาเจนให้อีกสามถุงใหญ่หนึ่งชุด
อุ๊ย โอ๊ยคุณ
หนึ่งพันสอง ชุดมีของแถมยังไงก็คุ้มครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดคร
โอ้โฮ
ขัอบคุณพี่ปอมากๆ
บขอบคุณพี่ผู้ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
นะค
พี่แบงค์ขอบคุณท่านผู้ชมค
พี่
ะ
รับคุ้มจริงคุ้มจริงสงกรานต์ครับ
ปอ คุ้มขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะรีบโทรเลยนะ
ถูกต้องครับ